ไหนได้อะไรมาบ้าง
หมูกรอบ
อุ้ย
ผัดหนังหม
หมูกรอบ
ูผัดลูกชิ้น
โคตรน่ากินเลยว่ะ
ลูกชิ้นลองชิมดูดิ ลองชิมดิ
ชิมชิ้นหนึ่งดิ
เออกี่ชิ้นก็หยิบไปเถอะ50 บาทนี่โคตรเยอะเลย
มีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเนาะ
กินเลยกินเลย
เอาข้าวก็ซื้อด้วยเหรอ
ซื้อมา
ทำไมไม่รอซื้อพรุ่งนี้
ไม่ข้าวที่บ้านมันก็มีครับ แต่อยู่ในตู้เย็น อันนี้
50เลยเนี่ย50 50 50
50 50 200 220
นี่เลย
ลูกชิ้นผัดลูกชิ้นผัดชา ผัดพริกเหลืองกับชา
อ๋อ เอาแต่ของมันอ้วนทั้งนั้นเลย
เออ เอาชิมหมูกรอบดิ
มีใครเอาอะไรให้มันกินไหม
น่องไก่หมดแล้วไปไม่ทัน มีคนโยนให้มันกินมันไม่กิน <laughs> ให้โยนอะไรอะ โยนทอดมันมันก็ไม่กิน โยนเนื้อไก่มันก็ไม่กิน เลือกกินจะตายกูทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ
เขารู้ไหมว่ามาด้วยกัน
เขาไม่รู้อ่ะจอดรถตั้งไกล
อ๋อแล้วมันก็ลงมันก็เดินห่างๆไปตามภาษามันนะ
มันก็เดินวนไปวนมา รอคิวตั้ง10 กว่าคนน่ะ
มีคนจำมันได้ไหม
ไม่ได้
ต้องไปบ่อยกว่านี้เขาจะได้จำได้
บอกเอ้ยหมาใครวะเนี่ยมันไปดมขาเขานู่น เขาก็ไม่ว่าอะไร
ปกติไปอาทิตย์ละครั้งเหรอ
ไม่แล้วแต่ บางทีเป็นเดือนบางทีก็
โอ้ยไปบ่อยๆเดี๋ยวมันเขาจะได้จำมันได้ไงมันน่ารักนะเนี่ยติงตองเนี่ย
มันติงต้องแต่มันน่ารัก
เขาจะได้เอาอะไรให้มันกิน
ขอแล้วไม่ต้องตามมา
ไป
แต่มันก็ตามไปหน้าบ้านเราอยู่
ไม่ช่างมัน ไม่ไปแล้วมั้งมันเบื่อแล้ว สนุกไหมลีโอ